ตีกันแย่งผู้ชายใช่ไหม
อืม เลยเห็นผู้ชาย
ไอ้โต้งห้ามเต้มึงห้ามแย่งเต้โต้ง
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
สู้ๆนะเพื่อผู้ชายคนนี้ ฉันสู้เต็มที่มาเลยจ้ามาเลยจ้าที่ผัวชนะแก แกไม่ผัวชนะ จิกแม่งเลยเออ อย่าแพ้นะแพ้ซ้ำนะเว้ยอ่อมเลยนะ
ดีใจรถใครไปรถเราไปไง
เอาไปกันเดิน
ไป
ไอ้โต้งมึงห้ามสิวะไอ้โต้งยังไม่กล้าเลยเนาะผู้หญิงตีกันอะ อย่าเลยที่รักกินดีกว่า <laughs> อย่าตีเลยที่รัก มัน <coughs> ไม่สนใจแล้วน่ะ อย่าแพ้นะเว้ยแพ้อ่อมนะเว้ยอ่อมไก่นะเว้ย แล้วครับไอ้โต้งโต้งมึงไม่สนใจเลยเหรอกินอย่างเดียวดูมันผมจะทำมีดีผมกินไม่ออก
จะคิดยังไงมาตีกันวันนี้มัน <laughs> ระวังดีไม่ตีกัน
บอกมันแย่งผู้ชายกัน
แย่งผู้ชายนี่ไงแย่งไอ้โต้งกันนะ ใครนะอาจารย์บอกว่าเรื่องอะไรนะลำนำเหรอ
อืมอีลำนำ
อีลำนำ บินแล้วนะจะบินแล้ว ช่วยด้วยเมียเยอะ
ตัว นั้นมันพักมือแล้วมันยืดแข้งยืดขาออกกำลังกาย <laughs> มันพักมือแล้วนะ
ต้มมาห้ามหน่อยเซ่เขาตีกันแล้วเนี่ย โต้ง
มันทะเลาะอะไรกันไม่รู้นะ
แป้งไง
มันใช่เถียงอะไรกันสักอย่าง
แย่งผู้ชายไง เฮ้ยมึงเจ็บมาแล้วซ้ำนะเว้ยหิวไก่ด้วยเนี่ย
เดือดแล้วนะวิว น้ำยาเดือดแล้วเอา
โต้งมาห้ามหน่อย ตีกันครับ เหยียบไปไกลๆฉันเจ็บนะแกโดนแน่
เออ
ตามติดชีวิตไก่